สวัสดีค่ะทุกคนพี่รัฐมี 8 อาชีพที่น่าสนใจสำหรับงานต่างประเทศนะคะ แล้วก็คนที่มีแฟนอยู่ต่างประเทศที่จะมาทำงานใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ แล้วก็นักเรียนนักศึกษานะคะที่ต้องการทำงานค่ะ งานที่ 1 ก็คืองาน cleaner ค่ะ ก็คือทำความสะอาดนะคะ อันนี้ไม่ต้องมีวุฒิการศึกษาอะไรนะคะ ก็อาศัยว่าต้องฝึก train จากหัวหน้างานก่อนนะคะ จากเพื่อนๆก่อน แล้วเราก็จะได้เงินเดือนเลยค่ะ เงินเดือนเริ่มแรกนะคะ ก็ประมาณ 57,600 บาทค่ะ ต่อ 1 เดือนนะคะ จนถึง 100,000 บาทค่ะ งานที่ 2 ก็คือ Factory Jobs ค่ะ อันนี้พี่รัฐก็ทำมาแล้วนะคะ อันนี้ไม่ต้องใช้วุฒิการศึกษาอะไรนะคะ สื่อสารภาษาอังกฤษได้แล้วก็เข้าไปสมัครเลยค่ะ งานเริ่มแรกก็ประมาณ 57,000 นะคะ ถึง 100,000 อันนี้ไม่รวม OT นะคะ ก็ถ้ารวม OT เราก็สามารถทำเพิ่มเติมสำหรับคนที่ขยันนะคะ ก็ทำได้แสนกว่าบาทค่ะ ก็พอใช้ได้นะคะ แล้วก็จะมีสวัสดิการก็คือมีพักร้อนให้ 4 อาทิตย์ค่ะ ก็เท่ากับ 1 เดือนค่ะ เราก็สามารถลาตามใจชอบนะคะ งานที่ 3 นะคะ Waiters อันนี้ก็คืองานเสิร์ฟค่ะ จะเสิร์ฟที่ร้านอาหารไทย หรือว่างานเสิร์ฟที่โรงแรม หรือว่าที่ร้านอาหารฝรั่ง คาเฟ่ต่างๆได้เลยค่ะ อันนี้ก็ไม่ต้องใช้วุฒิการศึกษาอะไรมากนะคะ ก็คือไปสมัครเลย เราสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ก็พอใช้ได้ค่ะ หรือไม่ก็ร้านอาหารไทยนะคะ เงินเดือนก็เริ่มแรกประมาณ 50,000 กว่าบาทค่ะ ถึง 100,000 นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความขยันแล้วก็ทิปค่ะที่จะได้นะคะ งานที่ 4 ค่ะ Market Trader หรือว่าแม่ค้าที่ขายของในตลาดนะคะ ขายทุกอย่างทั้งอาหารค่ะ ค่ะ คนที่จะเป็นแม่ค้าขายของที่ตลาดนะคะ ก็โทรติดต่อที่หัวหน้าที่ตลาดได้เลยนะคะ แล้วเขาก็จะมี train เราแล้วก็จดทะเบียนลิขสิทธิ์ด้วยนะคะ ว่าขายอะไรแล้วก็ประกันด้วยค่ะ อันนี้ก็ไม่ยากไม่ต้องใช้วุฒิการศึกษาอะไรมากนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบรสชาติอาหารของเรานะคะ งานที่ 5 Farm Worker อันนี้ก็คือคนงานที่ทำงานที่ฟาร์ม ที่สวนผลไม้ หรือว่าที่ฟาร์ม เลี้ยงโคนม เลี้ยงสัตว์ต่างๆนะคะ ก็มีค่ะ มีทั้งแกะ มีทั้งสวนผลไม้ เก็บผลไม้ เก็บสตรอเบอรี่ แล้วก็แอปเปิลต่างๆนะคะ ก็มีสวนหลายแบบ มีฟาร์มหลายแบบนะคะ มีทั้งฟาร์มสัตว์แล้วก็ฟาร์มผลไม้ เงินเดือนขั้นต่ำก็ประมาณ 57,000 ถึง 100,000 บาทนะคะ อันนี้ไม่ต้องใช้วุฒิการศึกษาอะไรมากค่ะ ก็ไปสมัครได้เลยค่ะ งานที่ 6 Hairdressing คือช่างตัดผมค่ะ แล้วก็ทำควบคู่กับ Manicure อันนี้ก็คือช่างทาเล็บ ช่างตัดเล็บนะคะ ตัดเล็บทำผมไปด้วยก็จะได้เงินพิเศษ อันนี้เป็นงานเราสามารถเรียนมาจากไทย แล้วก็มาเรียนเพิ่มเติมที่นี่ได้นะคะ แล้วก็ทำออนไลน์นะคะ เพื่อที่จะไปตัดตามบ้านก็ได้ค่ะ หรือไปเทรนตามร้านต่างๆ แล้วก็จะได้ลูกค้าเพิ่มเติมนะคะ ทั้งทำผมแล้วก็ตัดเล็บ อันนี้ก็เป็นอาชีพที่เงินดีมากค่ะ ไม่ต้องใช้วุฒิการศึกษาอะไรมากนะคะ ก็เรียนภาษาอังกฤษเพิ่มเติม แล้วก็มีฝีมือในการตัดผมแล้วก็ทำเล็บด้วยค่ะ ตัดหนังด้วยนะคะ อาชีพที่ 7 ค่ะ คือ nurse นะคะ หรือว่าพยาบาลค่ะ พยาบาลก็สามารถเรียนมาจากบ้านเราได้นะคะ แล้วก็มาเรียนต่อเสริมที่นี่เพื่อประกอบวิชาชีพค่ะ อันนี้ก็ต้องใช้วุฒิวิชาชีพของพยาบาลนะคะ พยาบาลเริ่มต้นที่ 50,000 กว่าถึง 100,000 กว่าบาทต่อเดือนไม่รวม OT ค่ะ และพยาบาลอาชีพนะคะ ได้สูงสุดถึง 115,000 บาทต่อ 1 เดือนนะคะ อันนี้ไม่รวม OT ค่ะ ถ้าทำ OT ก็น่าจะได้เงินเยอะนะคะ ทั้งพยาบาลแล้วก็ผู้ช่วยพยาบาลค่ะ อาชีพที่ 8 นะคะ ก็คือด็อกเตอร์ค่ะ หรือว่าคุณหมอนะคะ อันนี้ก็ต้องใช้ความรู้ความสามารถพิเศษ ก็คือเป็นคุณหมอแล้วก็มาเรียนต่อศึกษาคุณหมอต่อที่ประเทศอังกฤษ หรือว่าประเทศอเมริกาต่างประเทศได้นะคะ ก็เป็นอาชีพที่เงินดีมากค่ะ คุณหมอที่เป็นนักศึกษาที่เพิ่งจบใหม่นะคะ ประมาณ 37,935 บาทต่อเดือนนะคะ ถึง 48,075 บาทต่อเดือนค่ะ แต่ถ้าเป็นหมอที่เป็นอาชีพแล้วนะคะ เป็นผู้ใหญ่แล้วก็ประมาณ 58,800 บาทต่อเดือน สูงสุดถึง 888,744 บาทต่อเดือนค่ะ ไม่รวม OT นะคะ เป็นอาชีพที่ต้องใช้ความสามารถและก็ความฉลาดสูงนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ